ขอเราท่านทั้งหลายได้อนุโมทนาสาธุการได้พร้อมเพรียงกันนะครับ สาธุ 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 อนุโมทามิ ขออนุโมทนาศรัทธาเจ้าภาพ ถวายภัตตาหารด้วยคณะ โยม ศรัทธา ใส่บาตรด้วยครับ สมัยมาอยู่ใหม่ๆนี่ มีโยมใส่บาตรสามบ้านสี่บ้านนะ เมื่อเช้านี้เต็มเข่ง เมื่อเช้าเต็มเข่ง ก็ <coughs> อนุโมทนาคณะศรัทธาขอบคุณในความดูแลพวกเราครับ นึกถึงอาจารย์ หลวงพ่ออุปคุต ท่านไปบิณฑบาตบ้านโยมพ่อท่านอยู่เจ็ดปีนะ กว่าที่โยมจะยอมใส่บาตรท่าน เวลาไปบิณฑบาต โยมใส่โยมไม่ค่อยใส่บาตรโยมไม่ค่อยรู้จักก็เอ้าไม่เป็นไร อดทนสู้เอาอาจารย์หลวงพ่ออุปคุตท่านก็บินตั้งเจ็ดปีนู่น ครับ พอเรามาอยู่สามปีคณะพี่น้องศรัทธา ถวาย ภัตตาหารทั้งด้วย ทำบุญใส่บาตรในทุกๆเช้าก็ขออนุโมทนา พวกเรามีโอกาสได้ถวายการดูแลหมู่พระเจ้าพระสงฆ์ด้วย และหมู่คณะ ครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ที่กำลังจะเดินทางมาด้วย ครับ ตัวเลขล่าสุดนี่พระไทยเจ็ดสิบรูป พระอินเดียยี่สิบห้ารูป แม่ชีอินเดียสอง โดนประท้วง ประท้วงตั้งแต่ หลักสูตรพุทธสวิกา โยมโยมผู้หญิงอินเดียโยมผู้หญิงศรีลังกาประท้วงว่าวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมเนี่ยบวชเป็นเฉพาะผู้หญิงไทยเหรอ ผู้หญิงอินเดียกับผู้หญิงลังกาไม่ใช่ผู้หญิงเหรอ คือว่าถ้ามีโอกาส จัดคอร์สผู้หญิงเฉพาะแม่ชีส่วนของศรีลังกาได้ไหมส่วนของอินเดียได้ไหม ตอนนี้ แค่เวลาจะหายใจก็ยังไม่พอแล้ว ฉะนั้นพยายามที่จะ ถวายความรู้หมู่ครูบาอาจารย์ที่มาจากอินเดียมาจากศรีลังกา ให้ท่านกลับไปเพื่อจะไป ทำการ สอนสมาธิแก่สุภาพสตรีในประเทศของท่านได้ด้วยครับ เพราะว่า เมื่อวาน สองสามวันที่ผ่านมานี่โทรมาทุกวันเลย หลวงพ่อเจ้าคณะภาคหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด นครศรีธรรมราช ขอนิมนต์คณะทำงานวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมไปเปิดอบรมคุรุสาสมาธิ ให้กับพระคุณเจ้านักศึกษาที่เรียนอยู่มหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตนครศรีธรรมราช ครับขอเปิดหลักสูตรพระที่นครศรีธรรมราชอีกหนึ่งหนึ่งคณะ ครับ ครูบาครูบาซี่ครูบาซี่หับของไงเนี่ย ครับ ฉะนั้นตอนนี้ ก็คงต้องแบ่งงานกันทำครับ นี่อุดรยังไม่เปิดถ้าอุดรเปิดด้วย นครศรีธรรมราชเปิดด้วยเชียงใหม่เปิดด้วย ตอนนี้ต้อง ขอแรงโยมผู้ชายแล้วล่ะมาบวชพระเพิ่มเพิ่มอัตราให้หน่อย คนทำงานไม่พอ <laughs> ต้องขอแรงวันก่อนนี่มี นาคโทรมาบอกว่า ถ้าจะบวชตลอดชีวิตได้ไหมอาจารย์อาจารย์บรรลือบอกว่าจะอยู่ไหนผมว่าผมรับหมดนะ บวชตลอดชีวิตบวชถวายพระพุทธเจ้าเนี่ยรอสึกพร้อมกัน ผมรับหมดเพราะว่าถือว่ามาขันอาสาถวายงานพระศาสนาด้วยกัน ครับเพราะว่าตอนนี้ งานเรา ไม่ใช่แค่เชียงใหม่ไม่ใช่แค่แม่อาย ในขณะที่เรากำลังทำงานอยู่ตรงนี้ศรีลังกาก็ ทำการอบรม เพื่อจะคัดกรองคนมาบวชในพรรษาด้วย ทางอินเดียก็คัดกรองคนเพื่อจะมาเรียนใน หลักสูตรหน้าด้วยครับ แล้วก็ทาง วัดศรีรัตนธรรมารามก็กำลังเตรียมตัวที่จะอบรมครุสาสมาธิวัดวชิรบารมีอยู่ที่ นครราชสีมาก็จะอบรมเหมือนกัน ครับเป็นเรื่องน่ายินดีว่า หมู่พระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ ใส่ใจในงานพระศาสนาจัดปฏิบัติธรรมเฉพาะส่วนของพระคุณเจ้า หลวงปู่มั่นท่านว่าพระมีคุณภาพองค์หนึ่ง พระมีคุณภาพหนึ่งองค์เป็นประโยชน์ต่อ คนจำนวนแสนจำนวนล้าน ฉะนั้นเราก็คัดกรองเอาหมู่พระเจ้าพระสงฆ์ผู้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติเพื่อจะเป็นหลักเป็นฐาน ในการ ขยายงานถวายงานพระศาสนาเป็นความเจริญรุ่งเรืองในพระศาสนา พระแข่งกันปฏิบัติธรรม แค่ได้ยินก็ตื่นเต้นแล้ว ถ้าถ้าเมื่อไหร่ที่พระแข่งกันออกเหรียญนโยมเตรียมตัวเสียใจได้เลย ต่างองค์ต่างมีดีต่างองค์ต่างแสดงฤทธิ์พระพุทธเจ้าท่านว่ากรุกาสังคัสสะอาณานะมอบความเป็นใหญ่ให้แก่หมู่สงฆ์ฉะนั้นสงฆ์สังฆะส่วนใหญ่นี่จึงเป็นเรื่องเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญฉะนั้นทางภาคใต้ก็มีหนึ่งศูนย์ที่จะเปิดครุสาสมาธิภาคอีสานมีอยู่สองศูนย์ ภาคกลางมีหนึ่งศูนย์เชียงใหม่ภาคเหนือมีอีกหนึ่งศูนย์ เป็นรวมเป็น หกศูนย์ชนะขาดแล้วเนาะ หกศูนย์นี่ถือว่าชนะขาดเลย ศรีลังกามีอยู่สามโอ้ศรีลังกามีอยู่สองอินเดียมีอีกสามครับ เปิดหลักสูตรสอนสมาธิในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นความเจริญรุ่งเรืองวัฒนาถาวรในพระศาสนา เป็นความภาคเพียรพยายาม เป็นความดูแลใส่ใจของคณะศรัทธาญาติโยมข้าวเม็ดหักผักหนึ่งเส้น ถวายกำลังใจหมู่พระเจ้าประสงค์ผู้กำลังประพฤติปฏิบัติ ให้ท่านมีกำลังใจในการถวายงานพระศาสนา มีกำลังใจที่จะเดินจงกรมทำสมาธิภาวนา นี่คือความเจริญรุ่งเรืองในพระศาสนา เราทำไว้ให้ลูกให้หลาน ทำไว้เป็นแบบอย่างแนวทางให้ลูกให้หลานได้ประพฤติปฏิบัติต่อ ฉะนั้นถือว่าพวกเรามารักษาพระศาสนาช่วยกัน แรงกำลังเล็กๆที่พวกเรากระทำมา ตลอดทุกในทุกๆวัน จะเป็น ภัตตาหารที่โยมนำมาถวายก็ตาม เป็นน้ำปานะ เป็น น้ำดื่ม เป็นการช่วยเหลือดูแล สร้างเป็นแรงกระเพื่อมใหญ่ให้ในทุกๆที่ก็ต่างที่อยากจะสร้างงานถวายงานพระศาสนาด้วยกัน ฉะนั้นความยิ่งใหญ่นี้เกิดจากความเพียรความภาคเพียรพยายามของโยมทั้งหลาย ผู้ได้ ใส่ใจในงานพระศาสนาถวายการอุปถัมภ์ดูแลพระเจ้าพระสงฆ์ครับ ข้าวหนึ่งช้อนหนึ่งทัพพี ถือว่าเป็นกำลังใจให้พระคุณเจ้าท่านได้ประพฤติปฏิบัติถวายงานพระศาสนา ฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย แรงกระเพื่อมที่เล่าให้ฟังทั้งหลายเนี่ยล้วนแต่เกิดจาก ศรัทธาท่านทั้งหลายที่ได้ช่วยกันที่ได้ร่วมกัน นำพาพระศาสนาไปสู่ความวัฒนาถาวร แม้พระคุณเจ้าทั้งหลาย ทั้งแม่ชีด้วย ผู้ใดประพฤติปฏิบัติ ได้เรียนเอาวิชาการทำสมาธิไปประพฤติปฏิบัติต่อ เราผู้ถวายการอุปถาก เราได้อานิสงส์ในทุกๆพุทโธที่ท่านนึกท่านคิด ท่านบริกรรม ได้ทุกก้าวย่างที่ท่านเดินจงกรม เพราะแรงกำลังที่ท่านได้ประพฤติปฏิบัติเกิดจากพวกเราท่านทั้งหลายเป็นผู้สนับสนุนดูแล ขออนุโมทนาขอบคุณในความภาคเพียรพยายาม ความดูแล ในงานพระศาสนา ทุกๆกิริยาบุญที่ปวงอาตมาภาพทั้งหลายได้กระทำ ให้ท่านทั้งหลายได้มีส่วนในบุญนั้นด้วย เสมอด้วยท่านได้ทำด้วยมือทั้งสองของตน ความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระศาสนา ล้วนเกิดจากข้าวเม็ดหักผักหนึ่งเส้นที่ออกตนศรัทธาญาติโยมทุกท่าน ได้ถวายมาเป็นกำลังกาย มาเป็นกำลังใจ มาเป็นกำลังสติปัญญา ให้หมู่พระเจ้าพระสงฆ์ท่านได้ประพฤติปฏิบัติครับ ลำดับถัดไปนั้นก็จะได้นำพาคณะศรัทธาได้สวดลักขี สวดอิติปิโสสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย เป็นลำดับสืบไปนะครับ อิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัม
พุทโธ
โธ วิชชาจารณะสัมปันโนสุข
โต
โลกวิทูอนุตตโร
ปุริสธรรมสา
ตัวนี้ก็ได้ครับ ตัวนี้ไป
รถิสัทธาเทวมนุสสา นัง
พุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพ วินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยะทิทัง
จัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสะติติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เว
ชาจ
รณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตรโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวะติสวะกาโตภะคะวะตาธัมโมสัม ติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตส วกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิตัง
จัตตาริ
ปุริสยุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติ สัพเพสัตตาสัทธาโหนตุ อาเวราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกันจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกตังปุญญังพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด รัตนัตยานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัย รัตนัตยเตชะสาด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัยวิริยังคานุภาเวนะอานุภาพแห่งคุณงามความดี บารมีธรรมในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรและอานุภาพแห่งการประพฤติปฏิบัติของพระสงฆ์ทั้งปวงจงมาเป็นมหันตเดชานุภาพส่งเสริมน้ำนำให้จันทภาพทั้งหลายจงมีอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติคุณสารสมบัติความปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรม นำมาซึ่งความสุขแก่ท่านสังคมและสายงานของท่านและไซ ขอความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแก่ท่านทั้งหลายในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปามจันโทปนารโสยะธามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโยวิวัชชันโต
สัมภโรโควินัสตุ มาเตภววันดารายโยสุขิติขายุโกภวะสัมพิติโยวิวัจันโต สัพพโรโควินัสตุมาเตภววันดารายโยสุขิติขายุโกภวะสัมพิติโยวิวัจันโตสัพพโรโควินัสตุมาเตภววันดารายโยสุขิติกายุโกภวะอาภิวาทนาสิริสานิจวัฏปัจจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ปาลังอายุโตปรโตทิโร วันนาโตปฏิภาณโต โสกสดาตเมธาเวสุขังโสอธิกาจติอายุตตวาปรังวันนังสุขังจะปฏิภาณโต เตียงกายโยยาสว่างหนเด ยาทายาตุปภจติเตภวตุสัพพมังคารังรักตุสัมปเทวดาสัมภพุทธานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวดา สัมปธัมมานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวดา สัมปสังฆานุภาเวนะสดาโสติภาวันตุเต ปฏิสังกายโยนิโสบิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวดวายานามาดายานามันตนายานาวิโภสนายายาวะเทวาอิมาสกายสติทิยายาปนายาวิสุปราธิยาพระมจริยานุคายาเยเทปุรานันจะเวทานังปฏิหังกามิ
นาวัน
จะเวทนานาอุปาเทสามิยาตาราจเมภเวสติอานาวจัต
ตา
จะภาสวิหารโรจติ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ